สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มากระชายอีกแล้ว นี่ ตอนนี้มันมีทั้งหมด 11 ต้นแล้วนะครับ หน่อมันแตกออกมาจาก 1 ต้นนะครับ ยังไม่ถึงปีเลย 6 เดือนยังไม่ถึงเลยนะครับจะตีไว้อย่างนี้แล้วกันว่าปีนึงมันสมมุติว่าเป็น 10 เท่าแล้วกันนะ จาก 1 ต้นเป็น 10 ต้น มันหมายความว่าอะไร หมายความว่าสมมุติว่าคุณมีเงินฝากในธนาคารเนี่ย100 บาท สิ้นปีเนี่ยคุณมีดอกเบี้ยเท่าไหร่ 2% สมมุติว่า 2% 2 บาท แต่กระชายนะครับ 1 ปี สมมุติว่าคุณมีอยู่100 ต้น พอสิ้นปีมันเป็น1,000 ต้น ต้นหนึ่งสมมุติว่า100 ต้นสมมติว่า100 บาท พอสิ้นปี1,000 ต้นมันก็เลยเป็น1,000 บาท ถูกไหมครับ นี่คือข้อดีของกระชายแต่ไม่ใช่เท่านี้นะ มันจะมีอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ